จงขอบคุณอุปสรรค โอบกอดเรื่องเลวร้าย ทักทายและสร้างบรรยากาศแห่งความสำเร็จ เราทุกคนในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ต้องการประสบความสำเร็จทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ความสำเร็จในอาชีพการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก และอื่นๆ แต่ในการไปสู่ความสำเร็จที่เราต้องการนั้น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย เราจะต้องเจออุปสรรคและปัญหามากมายก่ายกอง จนบางครั้งมันทำให้เราต้องแทบจะถอดใจไปเลยทีเดียว สิ่งที่พูดไปข้างต้นมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนต้องเจอ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต จริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เจออุปสรรคในชีวิต หรือเจออุปสรรคเพียงน้อยนิด แต่คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเจอกับปัญหาและอุปสรรคในชีวิต เผลอๆอาจจะเจอกับสิ่งเหล่านี้มากกว่าคนทั่วๆไปเสียด้วยซ้ำ แต่คนเหล่านี้เรียนรู้ในการรับมือกับปัญหาและอุปสรรคได้อย่างมืออาชีพนั่นเอง และนี่คือ 4 เทคนิคที่จะทำให้ท่านก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรค แล้วพาตัวท่านไปสู่ความสำเร็จอย่างมืออาชีพ 1. จงขอบคุณปัญหาและอุปสรรค ฟังแล้วท่านอาจจะงงๆ ก็ในเมื่อมันทำให้เราต้องรู้สึกยากลำบาก รู้สึกทุกข์ใจ รู้สึกท้อแท้ แล้วทำไม ทำไม ทำไม และทำไม เราจึงต้องไปขอบคุณมันด้วย ถ้าท่านคิดแบบนี้ท่านจะเป็นได้แค่คนธรรมดาทั่วไป และมีโอกาสน้อยที่จะประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นในมิติใดก็ตามแต่ แทนที่เขาจะบ่น จะโทษคนอื่น หลังจากที่ประสบพบเจอปัญหา ในทางตรงกันข้ามเขาจะขอบคุณปัญหาอุปสรรคเหล่านั้น การขอบคุณจะช่วยให้คนที่ประสบความสำเร็จ หยุดบ่น หยุดโทษผู้อื่น หยุดนึกถึงแต่สิ่งที่ขาด ในทางตรงกันข้าม เขาหรือเธอจะเริ่มมองหาโอกาส มองหาในสิ่งที่เขาหรือเธอมีอยู่ และเริ่มใช้ประโยชน์จากโอกาสหรือสิ่งที่เขามีอยู่ ให้เกื้อกูลต่อการฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค เมื่อทำได้แบบนี้ก็จะทำให้เขาหรือเธอเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น เชี่ยวชาญขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น 2. จงโอบกอดเหตุการณ์ที่เลวร้าย ฟังดูแล้วมันขัดความรู้สึกไม่ใช่น้อย แทนที่เราจะหนีห่างจากเหตุการณ์เลวร้าย แต่เรากลับไปโอบกอดมัน ถ้าจะบ้าไปแล้ว ใช่ครับ ไม่มีใครอยากเจอเหตุการณ์ร้ายๆ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง แต่ถ้าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ เราจะทำยังไงล่ะทีนี้ เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องโอบกอดมันไงล่ะคำว่าโอบกอดหมายถึงหันหน้าสู้มันแทนการกลับหลังหันแล้ววิ่งหนีจุกตูดการหันหน้าสู้ก็คือการใช้ความกลัวมาขับเคลื่อนตัวเรายิ่งเรากลัวเรายิ่งมีพลังขับเคลื่อนท่านทราบหรือไม่ว่าความกลัวมีค่าเท่ากับความสำเร็จ ยิ่งเรามีความกลัวมากเท่าไหร่ความสำเร็จก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นหากเราเอาชนะความกลัวแล้วก้าวข้ามมันไปได้คนที่ประสบความสำเร็จเมื่อเกิดความกลัวจากการต้องเผชิญกับเหตุการณ์ร้ายๆเขาหรือเธอจะกลืนกินความกลัวนั้นแล้วใช้ความกลัวนั้นเป็นเชื้อเพลิงในการเดินทางก้าวข้าม เพื่อให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ร้ายๆเหล่านั้นเมื่อท่านเผชิญหน้ากับมันด้วยความมีสติหนทางในการเอาชนะความเลวร้ายของเหตุการณ์จะค่อยๆผุดขึ้นในสมองของท่านและในที่สุดท่านจะก้าวข้ามเหตุการณ์ร้ายๆเหล่านี้ได้นี่แหละคือความหมายของคำว่าจงโอบกอดเหตุการณ์ที่เลวร้าย 3. จงทักทายความสำเร็จณวินาทีที่ท่านตกอยู่ในสถานการณ์แห่งความเลวร้ายความกลัวย่อมเกิดขึ้นการที่เราโอบกอดความกลัวอย่างมีสติจะทำให้เรามองเห็นสถานการณ์อย่างชัดเจนนั่นคือนอกจากเห็นปัญหาอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าแล้ว เราจะเห็นโอกาสที่จะก้าวข้ามปัญหาและมองเห็นความสำเร็จอยู่ณปลายทางในลักษณะแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์และนี่แหละคือโมเมนต์ของการทักทายความสำเร็จยิ่งท่านโฟกัสไปที่แสงนี้มากเท่าใดหรือทักทายมันด้วยใจจดใจจ่อแสงสว่างนี้จะยิ่งชัดขึ้นยิ่งชัดขึ้นเมื่อภาพความสำเร็จเริ่มชัดขึ้นความกลัวจะเริ่มถอยหนีจงจำไว้ว่าเมื่อสมองโฟกัสในสิ่งไหนแล้วมันจะพาเราไปสู่สิ่งนั้น 4. จงสร้างบรรยากาศแห่งความสำเร็จมีคำกล่าวที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งคำกล่าวนี้ก็คือท่านจะเป็นคนอย่างไรให้ดู5คนที่สนิทกับท่านนัยยะของมันก็คือสิ่งแวดล้อมตัวท่านมีผลอย่างยิ่งต่อความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมของท่านดังนั้นจงสร้างบรรยากาศแห่งความสำเร็จด้วยการพาตนเองไปอยู่ในบรรยากาศที่จะเกื้อกูลให้ท่านประสบความสำเร็จเริ่มต้นด้วยการไปอยู่ใกล้ๆกับผู้คนที่ต้องการหรือกระหายความสำเร็จและพยายามอยู่ห่างจากคนที่คิดลบๆหากเป็นไปได้หาโค้ชที่ดีสักคนเอาไว้ช่วยให้คำแนะนำท่านก็จะเป็นการสร้างเส้นทางลัดสู่ความสำเร็จผมดร.หนุ่ย Strategicman ขอการันตีกับทุกท่านว่าหากท่านนำเทคนิคจงขอบคุณอุปสรรคโอบกอดเรื่องเลวร้ายทักทายความสำเร็จและสร้างบรรยากาศแห่งความสำเร็จไปประยุกต์ใช้ในทุกสถานการณ์ชีวิตของท่านท่านจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนแล้วพบกับผมใหม่ดร.หนุ่ย Strategicman ในสาระดีๆในเรื่องการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจสวัสดีครับ